สวัสดีชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาไว้ตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่านะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษในช่วงเดือนนะคะ พฤศจิกายนนี้พลังงานไพ่นะคะ ใบแรกของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นไพ่ของสามดาบ สามดาบคือสามคนสามความรักซ้อนเจ็บปวดสะเทือนใจ เป็นพลังงานไพ่ของการถูกยุแยงตะแคงรั่ว หรือเกิดบาดแผลนะคะในเรื่องราวความรักของคุณและเขาแบบนี้ก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ต้อง positive คิดบวก สิ่งดีๆเก็บไว้สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไปนะคะสามดาบต้องระมัดระวังเพิ่มเติมในเรื่องของสุขภาพด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษช่วงนี้เวลานี้นะออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะว่านะเกี่ยวข้องระบบหัวใจนะคะ สมองระบบเลือดแบบนี้ก็ได้ด้วยนะนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่ห้าใบเพิ่มเติมค่ะนะคะว่านะคะชาวราศีเมษนะคะ ทำไมคุณถึงได้ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของสามดาบเนาะนะคะ พลังงานไพ่ห้าใบค่ะนะคะ ใบแรกของคุณเป็นไพ่ของสี่ดาบสี่ดาบคือเบื่อเซ็งเอ่อสี่ดาบคือไพ่ของคนปิดหูปิดตาปล่อยวางแต่มีความคิดความเครียด เป็นไพ่ของคนที่นอนไม่หลับและปัดทักเรื่องสุขภาพไปจำได้ไหมเนี่ยเป็นไพ่ของสุขภาพจริงๆนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนปัดแนะนำให้ระวังเรื่องสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอัศวินถือกระทาเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจหลายอย่างช่วงนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดแย้งง่าย มันมีเรื่องต้อง fighting มันมีเรื่องต้องตัดสินใจ บางครั้งอย่าตัดสินใจบนความใจร้อนนะ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดด้วย The Magician ค่ะ เป็นไพ่ของการแก้ไข การแก้ไขหรือแนวโน้มเนาะนะคะ พลังงานไพ่เป็นเด็กถือกระทาค่ะ เกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์คนเกิดในเดือนนั้น การกลับมาหรือการอยากไปต่อหรือการอยากพัฒนาความสัมพันธ์ เวลาขึ้นคู่สองใบนี้มันพูดถึงตัวเรากำลังคิดมากหรือตัดสินใจในความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟชาวราศีสิงห์ คุณอาจจะอยากกลับไปแก้ไขในความสัมพันธ์กับเขาหรือเขาจะกลับมาก็ได้นะนะคะแล้วก็เจ็ดคทาค่ะ เจ็ดคทาเป็นไพ่ของคนเกิดวันเสาร์เป็นไพ่ของความขัดแย้ง เจ็ดคทาหมายถึงยากลำบาก การตั้งกำแพง เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนแปลว่าคุณค่อนข้างมีเรื่องของความเครียดความคิดมากอันมีเหตุจากความขัดแย้งและกำลังตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะไปง้อเขา เขาจะมาง้อคุณอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ได้นะ เดี๋ยวดูค่ะว่านะคะพลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมทำให้นะคะ ชาวราศีเมษได้พลังงานไพ่เป็นแบบนี้ Temperance ค่ะ Temperance เป็นไพ่ของเอ่อ การปรับความสมดุลการปรับความเข้าใจหรือการตั้งคำถามในเรื่องของการกลับมา ปัดชอบมากเลยอะคือไพ่มันออกมาตามที่ปัดพูดไปเมื่อกี้เลยนี่คือการดูดวงแล้วก็ใช้สิ่งที่มันเป็นเซนส์นะวิ่งมาในสมองเนาะมันวิ่งมาว่าอะไรปัดก็พูดไปแบบนั้นแล้วไพ่มันก็เปิดตามมาให้ตลอดเลยนะคือแบบนี้ด้วยนะต้องระมัดระวังในเรื่องของความไม่ตั้งใจนะชาวราศีเมษคือสิ่งที่เราไม่ตั้งใจมันอาจจะเป็นมันจะกลายจากเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทิ่มแทงเขาแบบนี้ก็ระวังได้หรือเขาอาจจะมองว่ามันเรื่องมันไม่มีอะไรอะ่ะแต่มันทิ่มแทงคุณแบบนี้ก็ได้นะและทำพลันค่ะการปรับความสมดุลการปรับความเข้าใจค่ะขึ้นคู่ไพ่คิงถือดาบมาเลยจ้ะ ปัดบอกแบบนี้นะชาวราศีเมษถ้าคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้ปัดอยากให้คุณปล่อยวางเรื่องอีโก้นะเพราะสิ่งหนึ่งที่ปัดเห็นในที่นี้คือทำ balance ขึ้นคู่คิงถือดาบมันมีความเงียบนะบางคนบางท่านไม่ได้ขัดแย้งหรอกแต่มันมีความเงียบเป็นเป็นเป็นความเงียบทำ balance ขึ้นคู่คิงถือดาบเนี่ยปัจจัยทายว่าไม่มีการกลับมานะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน สองใบนี้ก็พูดถึงการกลับมาหรือการกลับไปที่ไม่ค่อยลงตัวแล้วนะคะสองสองอันนี้ขึ้นมาอีกแปลว่าไม่มีการกลับมาหรือการปรับความสมดุลกันไม่ได้ละนะคะบางคนบางท่านที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีการบอกว่าเออเขาเรียกว่าตัดสินใจที่ไปไปทำ The Magician แล้วก็คือพยายามแก้ไขมาละสารภาพและขอโทษและแต่ว่ามันลงตัวอยู่ไหมมันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวนะคะแปดกระทาค่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบการสื่อสารระบบการเอ่อออนไลน์ที่ตัวคุณกับตัวเขาพยายามที่จะสื่อสารกันทางโซเชียลออนไลน์ message อะไรใดๆก็ว่าไปนะหรือบางคนบางท่านในตอนนี้เวลานี้ค่ะปัดบอกเลยที่ปัดพูดไปจำได้ไหมต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดคุยเพราะว่าอันนี้คือระบบการสื่อสารโซเชียลออนไลน์หรือสิ่งที่เรานะคะสื่อสารไปมันอาจจะทำให้เราเป็นคิงถือดาบก็คือทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันใช่ไหมนะคะบางทีในเรื่องของการพิมพ์ข้อความมันมันมันสั้นเกินไปเนาะนะสองเหรียญค่ะสองเหรียญคือการไปไปกับกับการ balance ความสัมพันธ์การอุปถัมภ์การช่วยเหลือหรือความไม่ชัดเจนคนคนนี้คุณอาจจะเจอในการงานการเรียนแอปออนไลน์คนคนนี้อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาก่อนก็ได้นะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะแปดดาบความเครียดความคิดมากความดราม่า ว้าวชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนปัดว่านะคำว่าไปไปกลับกลับเนี่ยมันยังคือสิ่งที่คุณต้องการอยู่เลยแต่ว่ามันดูจะเป็นความยากทำให้คุณมีความแต่ความเครียดความคิดมากความดราม่าความเจ็บปวดสะเทือนใจเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกจากสมองไม่ได้พยายามปิดหูปิดตาปล่อยวางทำตัวเหมือนไม่เป็นอะไรจริงๆแล้วเป็นไหมเป็นนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษหนึ่งต้องระวังความเครียดความคิดมากระวังการนอนไม่หลับระวังปัญหาสุขภาพอย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ถ้าจะต้องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับใครไม่ว่าเขามาทะเลาะกับคุณหรือคุณทะเลาะกับเขาต้องวางอีโก้นะต้องง้อกันนะง้อแล้วเขายังไม่ให้อภัยก็ต้องใจเย็นนะคือตอนนี้ปัดว่าเรื่องของการ การพยายามที่จะให้เรากลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยมันน่าจะมีใคร take action ไปแล้วแหละ แต่ผลลัพธ์มันไม่ happy เท่านั้นเอง เพราะแปดดาบเรายังซีเรียสอยู่เนาะนะคะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่คนรักคนรู้ใจเพิ่มเติมค่ะนะคะ ใครที่มาจาก TikTok สามารถดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube นะคะ หรือนะคะสะดวกที่นะคะ Facebook อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ก็ได้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีคลิปเต็มให้เช่นเดียวกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดดาวให้กำลังใจออปัดด้วยนะนะคะ พลังงานไพ่ค่ะของคนรักคนรู้ใจเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พลังงานไพ่นะคะเป็นไพ่ของฮาลาฟันค่ะ ต่างวัยต่างชาตินะคะครูบาอาจารย์เขาอาจจะเป็นราชการแบบนี้ก็ได้ค่ะควีนถือถ้วยค่ะ คุณต้องการให้ใครกลับมา มีใครกลับมา ถามว่ามีใครกลับมาหรือเปล่า เออเรื่องวันนี้มาแนวโน้มในเรื่องของกลับไม่กลับ ง้อไม่ง้อ ง้อสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เออไพ่เขาก็มีไพ่แบบนี้เหมือนกันนะ ชอบจังเลยนะควีนถือถ้วยค่ะนะคะควีนถือถ้วยเป็นไพ่ของคุณต้องการให้ใครกลับมา มีใครกลับมา หรือถามว่ามีใครกลับมาหรือเปล่า เป็นพลังงานไพ่ของการขอร้องให้อยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นพลังงานไพ่แบบเดียวกันนะ แล้วก็ใบนี้ด้วยเนาะนะคะ พลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะนะคะ เป็นไพ่ของนะคะหนึ่งคทาค่ะหนึ่งคทาเป็นพลังงานไพ่การ take action และการตัดสินใจเหมือนไพ่อัศวินถือคทาไหมเหมือนนะนะคะโอ้โหมาแบบเดียวกันเลยนะคะ พลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะ เป็นไพ่ของ The Star ค่ะ อดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ความสัมพันธ์ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งกำแพงเป็นใครเอ่ยเมษหรือเปล่า อันนี้ดูดีๆนะ เพราะว่าพอดีไพ่คนรักคนรู้ใจมาสี่ใบเนี่ยเขามีพลังงานด้านการตัดสินใจในเรื่องของการนะคะเกี่ยวข้องกับการแบบอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ความสัมพันธ์แล้วก็หกดาบค่ะ แยกอยู่แยกนอนแยกทางนะคะมีใครคนใดคนหนึ่งยอมแพ้และหันหลังในความสัมพันธ์ไปเหมือนไพ่คิงถือดาบไหมเหมือนนะนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ต่อจ้านะคะไพ่เป็นไพ่ Death ค่ะ ถ้าคุณถามว่าคนรักเขารู้ใจของคุณตอนนี้เวลาเนี้ย เขาอะนิ่งมากเลยออปาดเขานิ่งแล้วจริงๆเขาเอาเราออกจากสมองไหมปาบอกเลยในความคิดความเครียดความนิ่งเขาไม่ได้เอาคุณออกจากสมองค่ะเขายังมีเรื่องนี้อยู่ในความคิดความรู้สึกเขากำลังรู้ในความแยกย้ายแยกจากความที่เหมือนว่าเอ้ยคล้ายๆแล้วกันคล้ายๆเรามีปัญหาความรักแล้วมันจะต้องถึงขนาดขั้นเลิกลากันไหมเนี่ย นะเขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะต้องจบลงหรือเขาคิดว่าเออจบแหละแต่เขาก็ยังเอาเรื่องนี้ออกจากสมองไม่ได้นะโมเมนต์แบบนี้นะนะคะแล้วเขาก็รับรู้รับทราบได้ว่านะคะมันมีเรื่องของการแบบกลับมาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่ vice versa กันแต่อย่างที่มันบอกเมษเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการที่เราจะตัดสินใจกลับไป หาใครหรือใครกลับมาหาเราแต่ว่าการ balance ความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังตรงที่ว่ามันมีสิทธิ์ไม่ประสบความสำเร็จได้ใช่ไหมที่ปัดบอก คุณมีไพ่ของแปดดาบเขามีไพ่ของ Death ค่ะสองใบนี้เป็นไพ่ของความเครียดความคิดมากความเครียดความคิดมากแปลว่าคุณและเขาก็เครียดคิดมากพอกันค่ะนะคะแปดเหรียญค่ะแปดเหรียญเป็นไพ่ของการจับผิดคิดลบหึงหวงแอบส่องแอบดูการถอดสมการในเรื่องของความรักดูเขาก็ถอดสมการเยอะเหมือนกันนะนะคะดูเขาก็ถอดสมการเยอะเหมือนกันนะนะคะไพ่เป็น The Empress ค่ะนะคะนะคะไพ่เป็นไพ่ของนะคะห้าคทาค่ะกี่ใบแล้วเนี่ยนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและใบสุดท้ายขอใบสุดท้ายค่ะสองถ้วย ทำไงดีอะเหมือนคนรักกันอะ ไม่ใช่เขาเหมือนแล้วกันเอาคนรักกันอะเอาพูดง่ายๆคือมันเป็นไพ่ของความรักกันแล้วก็ฟาดกันแรงแล้วก็เจ็บมากแล้วก็จะเลือกไม่ง้อกันด้วย ชาวราศีเมษปัดว่าเรื่องราวในตรงนี้คุณก็รอเขากลับมาในความสัมพันธ์เขาก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะกลับมาในความสัมพันธ์แต่เขาก็รักคุณมากในความสัมพันธ์ปัดว่าเขามีความกลัวนะในเรื่องของปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้อีกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ปัดบอกมันเป็นเรื่องถ้าถ้าปัดมองตามหน้าไพ่แบบนี้ต้องระมัดระวังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเย็นชาจนเกินไปกับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจร้อนจนเกินไปแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นประเด็นเป็นปัญหาอย่างพวกไพ่สามดาบเนี่ยปัดบอกเลยนะมันเป็นเรื่องน้อยอกน้อยใจมากๆได้ด้วยนะน้อยอกน้อยใจมากๆเลยอะแล้วก็เก็บสะสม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 กลายเป็นประเด็นแบบนี้นะชาวราศีเมษนะเอ้ยแต่ปัดว่าช่วงนี้ราศีเมษขี้น้อยใจจริงนะเหรอใครมาแอบส่องชาวราศีเมษเนาะนะคะเอาใจหน่อยละกันนะโมเมนต์วันนี้ไม่รู้จะพาไปทางไหนนอกจากคนที่รักกันแต่ทะเลาะกันทะเลาะกันแรงแรงจนถึงขั้นจะตัดสินใจเลิกกันมีความเงียบในความสัมพันธ์นะคุณจะไปง้อเขาหรือเขาจะมาง้อคุณมันก็เป็นเรื่องที่คุณสองคนกำลังตัดสินใจกันอยู่แต่ปัดว่า ไพ่วันนี้มันพูดถึงการมีการง้อแล้วแหละแต่ง้อแล้วยังไม่เหมือนเดิมไงง้อแล้วยังโกรธอยู่ง้อแล้วยังรู้สึกแบบอยากจะทำโทษอีกฝ่ายนึงอยู่ว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้กับฉันอีกนะและอย่างที่ปัดบอกในเรื่องราวนะคะในเรื่องราวก็มีความเป็นได้มันเกิดจากเรื่องเล็กๆไปเป็นถึงเรื่องใหญ่เรื่องเล็กๆเช่นเรื่องน้อยใจ นะขัดแย้งกันในเรื่องลักษณะนิสัยเธอต้องการเธอทำไมไม่แบบนั้นแบบนี้นะคะนะเรื่องของการที่พยายามแบบเปลี่ยนแปลงเรื่องนัดหมายนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ปันโหราเก้าสิบเก้าเนาะชาวราศีเมษต้องเกี่ยวข้องกับราศีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูให้นะมีธนูสิงห์เมษสิงห์ธนูนะธาตุไฟกับธาตุไฟช่วงนี้โชะเชกันมากพอสมควรอ่ะจริงอันนี้ต้องยอมรับค่ะสองค่ะคนเกิดวันเสาร์ค่ะนะคะแล้วก็วันจันทร์นะคะต่างวัยพฤษภค่ะมีอะไรอีกพิจิกกุมประมาณนี้เนาะนะคะเดี๋ยวดูค่ะว่านะคะราศีอะไรที่มีผลต่อชาวราศีเมษบ้างนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะวันเดือนปีเกิดนะคะจะบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนคุณภาพความรักของคุณเป็นอย่างไรเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเราจะได้นะคะเดินกลับมาได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาไม่ใช่จะต้องเป็นเนื้อคู่กันอย่างเดียวมันถึงจะอยู่กันตลอดชีวิตนะเนื้อคู่คำว่าเนื้อคู่สำหรับปัดนะบางคนบางท่านเป็นเนื้อคู่กันค่ะแต่ก็เป็นวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยแต่ต้องมาแต่งงานแล้วเลิกลากันก็มีหรือมาคู่กันแล้วอยู่กันแบบตลอดชีวิตก็มีบางคนบางท่านเป็นเดวิลค่ะอาจจะสุกสุกดิบดิบแต่เหนียวแน่นมั่นคงก็ได้นะหรือบางคนบางท่านค่ะในวันเดือนปีเกิดคุณอาจจะมีเนื้อคู่ในรูปแบบเขามีเราเป็นมีคนอื่นมีคนอื่นมีเรา แบบนี้ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวเนาะจะได้เข้าใจในพื้นดวงตัวเองมากยิ่งขึ้นมากกว่านั้นค่ะนะคะในตามวันเดือนปีเกิดเนี่ยนะคะในเรื่องราวความรักในตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ปันเห็นปันว่านะเวลาคุณมาดูดวงส่วนตัวเนี่ยมีความเป็นไปได้ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามอายุปัจจุบันตกต้องในเรือนอริหรือตกต้องในเรือนหินะมันจะส่งผลแบบนี้เรื่องเล็กเรื่องน้อยเป็นประเด็นเป็นปัญหานะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเป็นประเด็นเป็นปัญหากับสองในหน้าไพ่ของตัวคุณกับตัวเขาคุณจะได้รู้ไงเป็นเรื่องงามยามดีที่จะได้ง้อเขาได้หรือเปล่าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะและรวมถึงเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับตัวคุณนะคะถ้าใครอยากจะไปต่อก็จะได้รู้เลยว่าเราจะต้องกอบกู้นะอาจจะไม่ใช่แบบพื้นดวงทุกคนที่มันจะเฉลยมาว่ากอบกู้ได้หรือไม่ได้นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่แนะนำพื้นดวงทุกคนแหละว่าให้เราเข้าใจช่วงจังหวะของเลิกดียามดีเนาะเราจะได้กอบกู้กับมันได้ประสบความสำเร็จเพราะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์กันอยู่แล้วแต้มวาสนามันไม่ได้เขียนมาให้เราต้องอยู่กันตลอดไปแต่แต้มบุญก็นำพาขับเคลื่อนเราได้นะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่วิบากกรรมเป็นคู่มิตรกันก็สามารถแต่งงานและอยู่กินกันตลอดชีวิตได้เช่นเดียวกันนะนะคะเดี๋ยวดูไพ่ราศีค่ะนะคะราศีอะไรที่มีผลต่อชาวราศีเมษในช่วงเดือนนะคะพฤศจิกายนค่ะไพ่เป็นไพ่ของราศีเมถุนนะคะราศีพิจิกค่ะชัวร์พิจิกมาดูดวงแน่นอนค่ะใครที่ดีลกับราศีพิจิกหรือคนเกิดในเดือนนั้นมาดูแน่นอนค่ะนะคะไพ่เป็นเมถุนค่ะนะคะและพลังงานไพ่ไพ่ของมีนค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศี เมษที่นะคะดีลกับสีราศีนี้เรื่องราวเป็นประมาณนี้คุณจะต้องมาถามคำถามปัดแน่นอนคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรเรื่องนี้จะจบหรือไปต่อนะคะเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณถ้ากลับไปกอบกู้นะคะแล้วเขาดูนิ่งอ่ะดูเขาแบบไม่อยากจะกลับมาแล้วอ่ะเออนะคะจะได้วางแผนต่อกับตัวเองได้ถูกต้องหรือว่าเฮ้ยเราจะต้องไปกอบกู้เพิ่มเติมไหมเพราะไพ่ของคุณตอนนี้เวลานี้เป็นแปดดาบใช่ไหมใบแรกเป็นสามดาบใบสุดท้ายเป็นแปดดาบก็ค่อนข้างดราม่ามากพอสมควรนะนะคะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะนะคะ พลังงานไพ่เพิ่มเติมปัดว่าเดี๋ยวมีคำถามขึ้นมาละเช่นเอาปัดไป take action แล้วแหละ รอกันแบบสองรอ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 สองเหรียญอยู่แต่มันดราม่ามากเลยเอาปัดทำไงดีนะคะเขาอยู่ในช่วงของความคิดความตัดสินใจใช้เวลาถอดสมการเขาก็สึกรักเราแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีห้ากระทาอยู่ก็คือมันอาจจะขัดแย้งแล้วเรื่องอย่างที่ปัดบอกไปเมื่อกี้จำไม่ได้นะพูดว่าอะไรบางทีพูดตามเซนส์เนาะ The Empress ขึ้นห้ากระทาคุณอาจจะพูดถึงเรื่องการมีลูกหรือการแต่งงานก็ได้นะซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นระหว่างคุณกับเขาอยู่แบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวดูซิว่านะคะพลังงานไพ่นะคะห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมว่านะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของบทสรุปและคำแนะนำเป็นอย่างไร Devil ค่ะ Devil ของไพ่วิบากกรรมความรักปัดบอกแบบนี้นะเวลาขึ้น Devil มาในวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ยอายุปัจจุบันมีสิทธิ์ที่จะตกดาวราหูได้หรือการเข้าคู่ระหว่างคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่ในรูปแบบของดาวราหูได้นะคะ Devil นะคะเป็นไพ่ของ Justice ค่ะ Justice เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสามคนสามความอย่างเดียวแต่ปัดบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า Justice มันพูดถึง เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แล้วปัดบอกว่ามันมีเรื่องของความอะไรนะ จับผิดคิดลบหึงหวงอยู่ใช่ไหมเออนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ Chariot ค่ะ Chariot เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎคนเกิดในเดือนนั้น Chariot เป็นไพ่ของความขัดแย้งนะคะ ไพ่เป็นไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ เบื่อเซ็งเครียด เอาใครสักคนหนึ่งออกจากสมองไม่ได้ จริงแหละ คุณทะเลาะกัน เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ Devil ค่ะ ตอนนี้น่าจะต้องอยู่ในพื้นดวงของวิบากกรรมความรักแน่นอนเลย แล้วเรื่องมีสิทธิ์จะเป็นลักษณะของจับผิดคิดลบหึงหวงได้ใช่ไหมนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของควีนถือกระทาค่ะควีนถือกระทานะคะเป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภชาวราศีพิจิกคนเกิดในเดือนนั้น เป็นไพ่ของต่างวัย เป็นไพ่ของตรรกะและเหตุผล เป็นไพ่ของผู้หญิงที่แบบมีความมั่นใจในตัวเอง มีหน้าที่การงานดี แต่ถ้ามีแฟนมีสิทธิ์ที่จะเป็นต่างวัยไปทางอายุน้อยได้ คือในตอนนี้เวลาเนี้ย คนคนนี้คุณปักหมุดความสัมพันธ์ของเขามากพอสมควรนะ แต่ด้วยความ ความเป็นคนฟิต fierce ฟาดฟาดอย่างคุณหรือเปล่า ก็เลยทำให้มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา แล้วตอนนี้ก็มานั่งคิดนั่งเครียด เขาจะกลับมาไหมหรือเขาจะไม่กลับอ่ะขอไพ่ฟันธงสนองนิดชาวราศีเมษนิดนึงสิว่าตกลงอบัตกลับหรือไม่กลับนะคะ พลังงานไพ่เป็นไพ่ของสิบดาบค่ะ กลัวไม่กลับจังเลยแม่จ๋านะ กลัวไม่กลับจังเลยแม่จ๋านะคะ กลัวไม่กลับจังเลยอ่ะ คือไพ่มาแบบนี้เข้าใจเลยอ่ะ <laughs> ว่าทำไมแปดดาบถึงขึ้นแบบนี้นะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษในช่วงเดือนนะพฤศจิกายนเดี๋ยวดูไพ่นางฟ้าสิว่าไพ่นางฟ้าบอกอะไรนะ กลัวกลัวนะไพ่นางฟ้านะนะพลังงานไพ่นางฟ้าอะ พลังงานไพ่ของนางฟ้าค่ะ พลังงานไพ่ใบนี้พูดถึงการต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนา วัฒนธรรม ครอบครัว ความห่างไกล อาจจะคนละทวีป คนละประเทศ เขาเขากับเราอาจจะต้องมีเรื่องของความห่างหรือความต่างเข้ามาเป็นตัวแปรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บัตรบอกไป คือคำนี้มันแปลว่าพ่อแม่ครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ด้วยด้วยนะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ต้องระมัดระวังเซนซิทีฟนิดนึง หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อในความสัมพันธ์ในรูปแบบ ครอบครัวกันไม่ได้นะคะ เป็นควีนถือกระทากันไม่ได้ เพราะว่ายังไงแล้วอ่ะเราน่าจะต้องมีปัญหานะคะ ในเรื่องของนะเรียกนะจดทะเบียนสมรสครอบครัวหรือความถูกต้องอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยขอพลังงานไพ่นางฟ้าเพิ่มเติมอีกสักใบค่ะนะคะดูซินะคะ ไพ่เป็นไพ่ของ Chemistry ค่ะ เหมือนที่ปัดพูดเมื่อกี้ไหมมันยังมีเรื่องราวที่มันดึงดูดระหว่างคุณและเขาอะสองคนมันคือความรักอะปัดบอกแล้วใช่ไหมมันคือความรักอะแต่ว่าสิบดาบมันขึ้นอะมันพยายามให้เรื่องนี้เงียบลงหรือจบลงแบบนี้ก็ได้เหตุผลมาด้วยความต่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่เรื่องราวในตรงนี้ชาวราศีเมษอย่างที่ปัดบอกคุณต้องมีความศรัทธาในความรักค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคุณต้องเชื่อว่ารักเนี้ยมันต้องผ่านเรื่องอุปสรรคเรื่องราวปัญหาไปได้นะนะคะคุณอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างจากแฟนจากคนรักคุณอะที่มันเหตุเป็นเหตุเป็นผลเข้ามาในความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยเราแต่งงานกันไม่ได้เราเป็นรูปแบบอนาคตไม่ได้เรามีนะคะ Chariot เนี้ยต่างต่างชาติต่างศาสนา ความห่างไกลอะไรแบบนี้นะนะคะคือบางคนมีเรื่องยศตำแหน่งนะอย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็น moment ของความสัมพันธ์ในรูปแบบว่าเหมือนเรากับเขาอะมันจะถูกดึงดูดกันอยู่ตลอดแต่ว่า มันไม่สามารถจะไปอยู่ในความเป็น ตัวจริงหรือความถูกต้องหรือครอบครัวยอมรับแบบนี้ได้นะมันเลยกลายเป็นประเด็นเป็นปัญหาในแบบนี้ก็ได้ด้วยอันนี้คืออีกข้อนึงนะที่ขึ้นมาในหน้าไพ่แต่อย่างที่ปัดบอกไปค่ะในเรื่องตอนนี้เวลานี้ใจความสัมพันธ์คือ เราไปง้อกันเราจะ balance ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เกิดจาก chemistry กับสองถ้วยนี่แหละที่พยายามดึงคุณและเขาอะให้กลับมาง้อกลับมาคิดกลับมาทบทวนกลับมาใน moment ที่ว่าเฮ้ยเรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมเรื่องที่มันแบบทำให้เราเป็นประเด็นเป็นปัญหาแล้วกลายเป็นว่า เฮ้ยตอนนี้ จุดเล็กๆที่ทำให้เราทะเลาะกันนะกลายเป็นว่ามันมีเหตุผลเยอะแยะมากมายมา support นะคุณอย่าลืมนะคุณมีสี่ถ้วยที่กำลังนั่งคิดแบบเบื่อเซ็งเครียดเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกจากสมองไปได้แล้วคุณกำลังเอาตรรกะและเหตุผลเหตุผลเยอะแยะมากมายใน moment ของอนาคตความมั่นคงครอบครัวเออพอทะเลาะกันปุ๊บนะเหตุผลนะตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ว่าหยิบมา support เต็มไปหมดเลยอันนี้ต้องระมัดระวังเนาะนะคะชาวราศีเมษนะต้องระมัดระวังเรื่องความน้อยใจความคิดเล็กคิดน้อยด้วยใช่ไหมที่ปัดบอกไปเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะนะคะชาวราศีเมษที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ปันโหราเก้าสิบเก้านะคะขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง channel จันปัดดูดวงไพ่ทาโร่นะคะสนับสนุนได้ตามความศรัทธาไม่มีข้อผูกมัดอะไรใดๆทั้งสิ้นรักหมอชอบหมออยากนะคะสนับสนุนนะกดไลค์กดแชร์กดดาวที่หน้าช่อง Facebook ให้ก็ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยใครสนใจในเรื่องของนะคะ Ebook เรียนดูดวงออนไลน์ผ่าน Ebook ค่ะให้คุณไปอ่านนะคะคำทำนายคำแปลไพ่เจ็ดสิบแปดใบได้ด้วยตัวเองแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองไปเป็นหมอดูมืออาชีพนะนะคะสำหรับวันนี้อวยพรให้ชาวราศีเมษผ่านได้ทุกอุปสรรคเรื่องราวปัญหาเรื่องนี้ ใช้สติ ใช้ความรักนำทางใช้แนวทางการแก้ไขจับมือกันให้แน่นพอปัดว่าไปได้นะสู้ๆชาวราศีเมษค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ